มานะก็จะทำช่วยตัวนี้อีกส่วนหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามเราจะตอบอะไรวันนี้ทั้งหมดไม่ได้หรอกเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการทำทุกอย่าง
ท่านคะท่านคะแต่ขอนิดนึงค่ะคือทางโรงพยาบาลศูนย์กับทางยูฮอตเน็ตอะค่ะอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะคือเขาก็มาร้องว่างบที่สปสชจ่ายให้อะค่ะไม่เท่ากับต้นทุนของเขาอะค่ะเราจะต้องมีการกำชับหรือต้องหาทางออกยังไงอะคะ
ครับ ก็ มันเป็นหน้าที่ของผู้บริหารจะต้องช่วยกันดูนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็ของงบประมาณเพิ่ม นะ ประเด็นที่สองก็ทำนวัตกรรมอย่างที่ผมว่าเนี่ยทำให้คนป่วยน้อยลง แต่มันก็ไม่ได้เห็นผลโดยเร็ววันเลยนะต้องใช้เวลาใช้บุคลากรและประเด็นที่สามนะครับก็ดูว่าเราต้อง ไปลดไปเพิ่มอะไรอย่างไรที่ไหนอย่างไรนะครับก็แล้วแต่ ประเด็นของบอร์ดที่จะต้องว่า
หางบประมาณเพิ่มพอจะอธิบายได้ไหมครับว่าเราจะหาที่ไหนมาเพิ่มอีกได้ฮะ
เพิ่มเพิ่มอย่าไปพูดที่เราไม่ใช่เป็นนักการเงินอ่ะนะ
ครับ
มันเป็นหน้าที่ของคนอื่นเราต้องทำพยายามเต็มที่แล้วถ้ามันมันมันไม่ได้เขาไม่ได้มีใครหวงหรอกผมก็คุยกัน
ครับ ครับ
เป็นเป็นทาง กับ
ครับ แล้วแล้ว
ผู้ใหญ่เขาเขาเขาไม่ได้ว่า
ครับ ครับ
เขาให้เราพยายามเต็มที่หรือยัง
อืม
นะครับ
ครับในส่วนของสามสิบบาทรักษาทุกที่ในกทมอะครับที่จะร้อน จะมีอีเวนต์กันวันที่ยี่สิบหกเนี้ยครับในในปลายเดือนเนี้ยครับ
ครับ ครับ
ทางทาง ยู ฮอสเน็ต เขาตะกี้สัมภาษณ์เขาบอกว่าตติยภูมินี่อาจจะไม่สามารถจะรักษาทุกที่ได้ต้องมีใบส่งตัวแต่ประชาชนก็จะเข้าใจไปว่า ไปได้ทุกที่ไปจุฬาไปรามาไปได้หมดอันนี้เราจะ ยังไงครับ
อ๋ออันนี้มันก็ตรงอยู่แล้วอ่ะอ่ามันจะต้องมีสัญลักษณ์ให้ผู้คนรู้ว่าตรงไหนไปได้บ้าง นะครับสัญลักษณ์ตรงนี้ก็เดี๋ยวถึงวันที่ยี่สิบหกก็มาดูกันมันจะมีสัญลักษณ์มีเครื่องหมายบอกทางว่าอันนี้มันใช่อันนี้ยังไม่ใช่อะไรต่างๆมันคงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดแล้วแต่ว่าตรงไหนที่ ที่ปริมาณความหนาแน่นมี สถานบริการทางการแพทย์ที่เป็นนวัตกรรมอะไรใหม่ๆอันนั้นเดี๋ยวเลขาก็จะต้องดูดูให้เพิ่มให้นะครับ
คือไปทุกที่ไปได้เฉพาะที่ที่มีสัญลักษณ์ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ในกทมใช่ไหมฮะ
ถูกครับ
ครับ
ต้องเน้นแค่ปฐมภูมิหรือเปล่าคะ ในกทมอะ
ไม่ไม่ได้ก็มันมีวันนั้นนวัตกรรมก็ไม่ใช่ปฐมภูมิอ่ะเป็นคลินิกหรืออะไรต่างๆเพิ่มแล้ววันนี้ก็มีมีเพิ่มมีเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติม หลายโรงพยาบาล
ท่านคะแต่ว่าทางโรงโรงพยาบาลใหญ่เขาก็มองว่าสปสชเวลามีเรื่องของนวัตกรรมต่างๆงบจะไปอยู่ที่ตรงนั้นเยอะอะค่ะเราจะสามารถที่จะปรับเกียร์ได้ไหมคะที่จะมาให้กับทางโรงพยาบาลที่เขายังมีปัญหาเรื่องขาดสภาพคล่องอยู่อะค่ะ
ก็มันต้องไม่มีขาดสภาพคล่องนะครับ ส่วนจะทำยังไงแล้วก็ก็ว่ากันไปนะครับอย่าอย่าไปลงละเอียดมากผม
ครับ
แต่ตอนนี้โรงพยาบาล
ครับ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่เป็นเป็นนักการเงินหรือเป็นแพทย์นะครับ
ในกระทรวง ค่ะ
ครับ
แต่ผมก็จะดูภาพรวมให้
ท่านคะ
ครับ
ท่านคะแต่ตอนนี้โรงพยาบาลกระทรวงขาดทุนอยู่ ยี่สิบสี่ แห่งแล้วอะค่ะเราขาดสภาพคล่องวิกฤตระดับเจ็ดอะค่ะเราต้องมีการกำชับหรือว่าต้องบอกยังไงหรือเปล่าให้ทางสปช
ขาดทุน ผมยังไม่รู้เลยมียี่สิบสี่แห่งคุณรู้ได้ไง ไม่เก่งจริงเลย
อยากให้กำลังใจคุณหมอ
เราจะต้องแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงอะคะ
อา ครับ
ก็ ผมยังไม่ได้เห็นเดี๋ยวให้ผมเห็นก่อนสิ
ครับ เอ๊ย อยากให้กำลังใจคนหน้างานไหมครับ
ใครใครเอาตัวเลขมาให้อ่ะ
แหล่งข่าวค่ะ
<chuckles>
อยากจะรู้แหล่งข่าวผมไม่รู้ ยังไม่ตอบ
ครับอ
เพราะไม่รู้มันมีอย่างนั้น
แล้วอยาก อยากให้กำลังใจคนหน้างานยังไงในพื้นที่ไหมครับ ที่เขาแบกรับความเสี่ยงอยู่ในขณะนี้
ก็เป็นหน้าที่ของผู้บริหาร ที่จะต้องแก้ปัญหาอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าพูดไปตรงนี้เดี๋ยวจะจะจะขาดจะเกินไปเดี๋ยวก็ ไม่ดีเปล่าๆมัน
ครับ
มันผิดไปด้วยกันทั้งหมดอ่ะทั้งผู้สื่อข่าวด้วยไปนำเสนอผิดเข้า ก็ไม่ดีผมก็ไม่ดีพูดไปโดยที่ไม่มีข้อมูล หรือผู้ที่มีได้รับผลกระทบก็จะไม่รับการดูแลได้ด้วยดีวันนี้มัวแต่ไปพูดถึงเรื่องบุคลากรเริ่มขาดรถมาสองเวทีแล้วเนี่ยอันนี้เป็นเวทีที่สาม มาพูดเรื่องเงิน
อันนี้พูดเอ่อ พูดเรื่องเงินครับ อันนี้เรื่องเงิน
อ่าเรื่องเงินเป็นเวทีที่สาม
ครับ
ก็เอาแค่นี้ก่อนสวัสดี
ครับ
อันนั้นดี